กลับมาที่เรื่องสัปเหร่อได้ดูกันเยอะ
โอ้ยดังสุดๆ
โอ้โฮ
เฮ้ยมันเป็นกระแสอะไรถึงขั้น
ใช่
รัฐบาลนายรัฐมนตรีเหมาโลงปิดโลงแล้วก็พาบรรดาคณะรัฐมนตรีลูกพรรคไปดูเมื่อวานนี้เป็นพรรคภูมิใจไทยใช่ไหม
ครับ
อ่ะภูมิใจไทยอันนี้เข้าใจได้
คะ
ครับ
อ่า
ว่าเสี่ยโต้งอ่ะ
อา
ค่ะ
เป็นผู้สร้างไง
ใช่
ใช่เป็นในทุนที่ร่วมสร้างใช่ไหมคะ
ใช่ไหม เออเออเออ
แต่วันนี้คุณผู้ชมค่ะวันนี้เดี๋ยวนายกรัฐมนตรีจะขนคณะรัฐมนตรีไปชมภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อเพื่อสนับสนุนให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์เพราะเป็นหนังแบบอีสานบ้านเฮาอะเนาะ
โอ้
ครับ
แต่คราวนี้อยากจะเตือนค่ะความดราม่ามันบังเกิดขึ้นกับคลิปคลิปนี้คุณผู้ชมดูคลิปนี้เดี๋ยวฉันจะไล่เรียงให้ฟังว่ามันดราม่าอะไร คุณผู้ชมได้ยินใช่ไหม
อ่ะ
ครับ
ทุกท่านยืนตรงก่อนที่หนังจะฉายเพื่อที่จะร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
อา
อืมอืม
แต่มันมีดราม่าบอกเฮ้ยในโรงหนังถ่ายคลิปได้เหรอ
คือไม่เกี่ยวกับเพลงสรรเสริญ
ไม่เกี่ยว
ครับ
แต่ถ่ายภาพได้เหรอ
ถ่ายภาพได้เหรอ ใช่มันเป็นการตั้งคำถามค่ะทัวร์ไปลงเลขามหาดไทยทันทีเลยค่ะว่าเฮ้ย ถ่ายภาพได้เหรอเพราะภาพนี้ถูกแชร์ออกมานะคะคุณผู้ชมจากทางด้านเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและท่านเป็นโฆษกกระทรวงมหาดไทยคือคุณไตรศุลีไตรสรณกุลโพสต์คลิปเมื่อสักครู่นี้บอกว่าภูมิใจไทยยกพรรคมาดูสัปเหร่อหนังอีสานบ้านเฮาค่ะ และเนี่ยพอหลังจากนั้นคุณผู้ชมคลิปนี้ถูกแชร์ไปใช่ไหม
นี่ เออ
มันถ่ายได้เหรอคะปกติโรงหนังเขาห้ามใช้เครื่องมือสื่อสารทุกประเภทนี่คะ
คนแซวเลย อืม
ทำแบบนี้ละเมิดลิขสิทธิ์หรือเปล่าคะ
ครับ
โอ
นี่นี่นี่ถึงขั้นมีการแคปเลยขอความร่วมมืองดถ่าย
อื้ม
เออเออ
วิดีโอในโรงหนังเนี่ยร้อนจนล่าสุดเจ้าตัวต้องออกมาชี้แจงใน
อา ๆ ๆ ๆ
ครับ
คอมเมนต์ว่าไงรู้ไหมคะเพื่อเป็นการชี้แจงข้อมูลนะคะการชมภาพยนตร์รอบนี้เป็นรอบพิเศษของพรรคภูมิใจไทยเป็นกิจกรรมสนับสนุนภาพยนตร์ของไทยของพรรคค่ะและการถ่ายคลิปเกิดขึ้นในช่วงก่อนฉายหนัง
อืม
ไม่มีการถ่ายช่วงที่หนังฉายอันเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ของผู้สร้างภาพยนตร์แต่อย่างใดกิจกรรมนี้มีผู้สร้างผู้กำกับและก็นักแสดงของเรื่องมาร่วมชมด้วยนะคะแล้วก็ขออภัยถ้าหากว่าพรรคภูมิใจไทยทำให้ทุกคนไม่สบายใจ
ครับ อ๋อ
คือก็เข้าใจแหละแต่มันนะคือดราม่ามันบังเกิดได้ทุกเรื่องแหละ
<laughs>
ใช
ใช่ไหม
ถู
่
ก อืม ครับ
ถึงแม้จะไม่ถ่ายตัวหนังก็จริงนะ
เออ
คนบางทีมันก็เล็งๆไว้แล้วไง
ต้อง
เออ
อ่า
รอแล้ว มาแล้ว อ้าว
อ่าเดี๋ยววันนี้คิวนายกรัฐมนตรีพาครม.ไปคณะรัฐมนตรีไป
ครับ
เรื่องซอฟต์พาวเวอร์ก็โดนวิจารณ์
เออ ค่ะ
อืม
บอกใช้พร่ำเพรื่อเหลือเกินอะไรก็จะซอฟต์พาวเวอร์หนังเขาดังหน่อยซอฟต์พาวเวอร์อีกแล้ว
เออ
อ้าว แน่นอนสิครับ ไม่แต่จริง ๆ แล้วคือถ้าหากว่าใครติดตามเนี่ย จักรวาลไทบ้านเนี่ยนะครับ คือมาแต่ละภาคแต่ละภาค
โอ้
มาจนถึงเรื่องของในตอนสัปเหร่อเนี่ย โอ้โฮ มันประสบความสำเร็จจริง
อืม
ผมเพิ่งยอมรับเลยนะเพิ่งรู้ว่าคุณโต้งอ่ะ
ๆ ครับ ครับ
อ่า
เป็นผู้อำนวยการสร้างมาตั้งแต่ไทยบ้านอ่ะ
บางคนเรียกเสี่ยโต้งเลย
อืม
เสี่ยโต้งอ่ะเออ
อาเสี่ยโต้งเลยเขาบอกตั้งแต่แรกเริ่มเริ่มต้นเลยนะครับ
เออ
ซึ่งบางภาคบางตอนมันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จไง
นี่นี่เสี่ยโต้งเนี่ย
เนี่ยฮะเสี่ยโต้งนี่คือคนที่อยู่เบื้องหลังนะครับ ความสำเร็จของสัปเหร่อเลยคุณผู้ชมครับ คุณเกตมณีแก้วผลึกนะครับก็ไปคุยเลยไปคุยกับเสี่ยโต้งคุณผู้ชมครับนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในฐานะผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์
ครับ
เรื่องสัปเหร่อเอ๊ะที่มาที่ไปทำไมถึงมาอยู่เบื้องหลังวงการภาพยนตร์นะฮะ
อืม
เสี่ยโต้งเล่าแบบนี้เริ่มทำหนังเนี่ยก่อนเข้าสู่การเมืองด้วยซ้ำ
ค่ะ
ตัดสินใจลงทุนในโปรเจกต์หนังไทบ้านเดอะซีรีส์ของสี่หนุ่มชาวศรีสะเกษนี่แหละครับเรื่องล่าสุดให้ทุนทำหนังภาคแรกไป
อ๋อ
ประสบความสำเร็จจนน้องๆเนี่ยเอาเงินต้นมาคืนแล้วก็เอากำไรไปตั้งบริษัทเองได้ก็ช่วยเหลือเกื้อกูลมาโดยตลอดแล้วเสี่ยโต้งบอกแบบนี้จักรวาลไทบ้านเนี่ยประสบความสำเร็จมาทุกเรื่องมันก็มากน้อยแตกต่างกันไปกว่าจะมาถึงวันนี้ใช้เวลาเดินทางมากกว่าหกปี
ค่ะ อืม
ถือเป็นความภูมิใจทั้งผู้จัดแล้วก็นักแสดงนะครับดีใจหลายคนยกให้เป็นที่ตอนนี้ดราม่า ซอฟต์พาวเวอร์
ค่ะ อืม
<laughs> ของประเทศไทยล่าสุดรัฐบาลติดต่อเข้ามาเนี่ยฮะส่งเข้าประกวดหนังนานาชาติด้วยอ่ะฟังเสียงของเสี่ยโต้งกันหน่อยนะครับ
คือคือผมคิดว่ามุมมองของซอฟต์พาวเวอร์แต่ละคนอาจจะต่างกันนะครับแต่ผมคิดว่าซอฟต์พาวเวอร์ไม่ใช่สินค้า แต่ซอฟต์พาวเวอร์มันเป็นกระบวนการที่จะทำให้คนเนี่ยเข้าถึงสินค้าเข้าถึงวัฒนธรรมเข้าถึงประเพณีต่างหากนะครับซึ่งเรื่องนี้มันก็จะ พิสูจน์ให้เห็น นะครับว่าว่าการที่เราอยากจะนำเสนออะไรสักอย่างหนึ่งผ่านสื่อต่างๆแล้วให้เกิดความ fever ให้คนหันมามองหันมาสนใจนี่ก็คือซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งครับแน่นอนครับคือคือเราก็มีความพยายามเต็มที่นะครับที่อยากจะผลักดันนะครับก็มีหลายค่ายที่เขามาคุยนะครับกระทั่งรัฐบาลเองก็ยังมามาเสนอนะครับว่าอาจจะส่งเราไปไปประกวดสู่ระดับนานาชาติซึ่งมันก็ต้องดูก่อนว่า criteria ของหนังเนี่ยมันจะเข้าข่ายในการประกวดหนังประเภทไหนได้บ้างครับ
แหมคนเขาก็มองว่าพอหนังมันประสบความสำเร็จอะคนทั่วประเทศเข้าไปดูรายได้บรรทยานเข้าไปกี่ร้อยล้านเนี่ยอ้าวมาเลยเชียว
อืม
คือตอนนี้มันก็มีคนโยงไปเรื่องการเมืองไม่เข้าใจเหมือนกัน
ครับ อืม
อย่างผู้กำกับอ่ะ
ครับ
ชื่ออะไรนะต้องเต
อ่าต้องเตต้องเต
ค่ะคุณต้องเต ผมยาวๆเนี่ย
ก็เอาเอาภาพตอนไป ปราศัยไปแบบไม่เห็นด้วยกับไอ้พวกรัฐประหารอะไรเงี้ย
ครับ เออ
ค่ะ
ก็เป็นคนก็ดึงมาคือหนังก็เป็นหนังนะฮะ
อืม
อืม
นะ
หนังดีๆก็อยากดูก็คือไปดูเอออย่าไปอะไรเยอะแยะมากมาย
นะ ครับ
บางคนบอกเสี่ยโต้งนี่แกเป็นคนละเอียดอ่อนมาก
อืม
ใครนึกภาพเสี่ยโต้งไม่ออกเนี่ย
ครับ
ย้อนกลับไปตอนวันเลือกลุงตู่เป็นนายก
ค่ะ
แกอยู่ภูมิใจไทยเป็นสส
ครับ
แกไปพรรคร่วมนะแต่แกไม่ลงคะแนนให้ลุงตู่แล้วแกยังไงรู้ไหม
อ่ะ
ยังไงฮะ
นั่งร้องไห้
ร้องไห้
<laughs> ในสภา
คือทุกอย่างต้องเป็นไปตามมติพรรค
เออโอ้ตอนนั้นดังมาก
อ่ะ
ครับ
อ่า
<laughs> เอามาฝากกัน